อืม
บรรยากาศ
คันบ่มีมึงกะห่าวหลังคาเต้นลงมาเห็นว่ามันพังนะฮะ
ด้าน บรรยากาศด้านหลังเวทีครับ
น่ะห่าวลงมาอ่อยเลย
ก่อนทำการแสดงคืนนี้
เออ
วัดกู่จาน
ไม่เบิดแล้วเนาะบัด
อย่าเด้อไปใหม่เบิดบาทเลยนี่
อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร เอา กลางเวทีกะมื้อนี้
สวัสดีครับ
มีเมนูเด็ดครับ
จะเฝ้าใจหลายได้ทานเอาไปมันติดตะวัน จะทานลง
เพิ่น ได้หนูนามาให้
เอฟ ซี
เอฟ ซี เฮ็ดมาให้เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณหลายๆด้วยครับ
พามาให้เรียบร้อยเลย เตรียมติดเตาก่อน
มาหาแต่เนี่ยข่อยถึงได้
ติดเตาย่างแซ่บๆครับวันนี้หนูนาบ่ได้กินหลายมื้อแล้วครับ ของฝากหลายอย่างครับ ตำบักหุ่งกับแม่นครับ
มาก ได้ได้ยัง
แซ่บบ่ตำบักหุ่ง เอาใส่ว่านั่นยำหอยแมงภู่หอยแครงหอยหยัง บ่มีบ่ ที่ครูเอว่าน่ะ
หมูหวานหมูฝอย
สวย
แม่กุ้งบ่กินบ่
โอ้เห็นกินได้ก็ดีใจแล้ว
บ่ โอ้ย
จ้ะ
มักลาย ลายเนาะ
อาจารย์ใจ กินข้าวแล้วจ้า กินข้าวแล้วจ้า
เอาเหล่าบอจ้าแล้ววันนะแม่ เอาเหล่าบอจ้า เอาจ้า เอา หูดีหูดีเลย
ทีม อาจารย์นักดนตรีก็เริ่มประจำการแล้วครับใกล้สิได้ทำการเวลาทำการแสดงแล้ว เอางอดังไฟบ่ติดบ่
ว่าเป็นอะไรเมีย เอาเมียเด้อ
โอ้ย บ่ผ่าน
พอนนท์พอนนท์ครับพอนนท์เมื่อกี้ผม
เขาได้ลูกแล้ว
พอนนท์พอนนท์
เขาได้ลูกแล้วอันนั้น
เป็นยังงอดังไฟปติดเต้
ดังไฟบ่ติด
ให้มันเกิดได้กับข่อยนี่ล่ะ
งอดังไฟปติดเต้ จะได้เอาเมียจังไดล่ะคะนี่
เขาไม่ได้เอามันไม่ได้เอาเขาเขาเอามัน
ขอบคุณของฝากครับอันนี้ไก่ย่างครับเพื่อนเอามาฝากครับ ไก่ย่าง
ขอบคุณไก่ย่างกับส้มตำนะคะ
ส้มตำ
ขอบคุณแม่ค้าที่อุ่นร้อนๆมาให้ ขอบคุณพ่อค้าที่ตำส้มตำที่มีพริกนะคะ
ขอบคุณ
รอเรียนจะต้อง
ขอบคุณหนูนาน้ำครับหนูนาเพิ่น เฮ็ดมาให้อย่างดีแล้วครับดักมาเฮ็ด ถอนขนพาชำแหละมาให้เรียบร้อยครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
ว่าจะรอบวงพระชน
งะ
โอ้ปีที่แล้วเราเคยมาเล่นตรงนี้เนาะ
มาพัดลมเนี่ยไปเป่าไหม
ยังยังว่าจำบ่ได้แต่แต่
ปีที่แล้ว
บ่เคยมาเล่นอยู่นี่
ก่อน เคยมาเล่นปีที่แล้วไง
นั่นเห็นบ่ปีที่แล้วมา
จำได้ละ
แม่นอยู่บ่
เนียน
มาหมองนี้ลาลาจำได้หมองนั้นไปรับถวายเนี่ย
บ่
เออ จำได้แล้วเหรอ
จำได้
ปีที่แล้วอ่ะไม่ไม่ปีที่แล้วเล่นตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็อีกวันหนึ่งเธอปล่อยซิงเกิลหอบฝัน
เอาเราก็จำแม่นแท้
แต่แต่แรกๆพู้นบ่แม่นปีที่แล้ว
ปีก่อน
ปีก่อน
ปีก่อนปีก่อนปีก่อน
เออคันว่าปีก่อนน่ะแม่นปีที่แรกนั่น
ปีก่อนเพราะว่า
ปีที่แล้วนี่บ่ได้มานี่
ไม่จำได้มองที่ว่า
ตอนมาใหม่ๆน่ะ
แมน
เราไปรับถวาย
ตอนมาใหม่ๆ
ก่อนว่าปีปีนาฬิกานี่เพิ่นเพิ่นจ้างปีขามปีไหมหมอลำเพิ่นจ้างปีขามปี
แม่น
แล้วปล่อยซิงเกิลหอบฝัน วันปีต่อปีแต่ปีหน้าเขาก็ไม่ได้มาอีกเพราะว่าปีหน้าไม่มีระเบียบประถมครับบอยสิริชัย เขาจะได้ปีเจ็ดศูนย์
ถ้าว่างใช่ไหม
ถ้าว่าง
ถ้าไม่ว่าง ถ้าเราว่าง
ถ้าเราว่าง แต่ไม่เป็นไรเพิ่นบอกแล้วว่าคันถ้ารอบบ่ว่างยับวันไทย
ติดบ่ล่ะเงาะ เป็นตาได้ย่างบ่ล่ะนี่
ผมเจียวมือเนี่ยพ่อ
กับอะไร
เอาบอลลมไปเป่าแม่นนท์ ติดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันติดก่อนเอาเอาพัดลมเป่า
เอาถุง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 เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ใส่ทั้งถุงเลย
วางเลยค่อยๆวาง วางเลยเออ
โอ้ยมือนี่
ย่างไฟอ่อนๆเหลืองๆหอมๆใจเย็น
ไม่เมื่อไหร่เนี่ย เอาสิบหาไปมาบอก
แดดยังแห้งเลยมื้อน่ะ
วางใกล้ๆวางใกล้
ๆมื้ออื่นพ้อกันอยู่ร้อยเอ็ดครับ อำเภอปทุมรัฐ
แล้วมันเจอยี่สิบได้ไง
จังหวัดร้อยเอ็ด
โอ้ยวาง
ห้องแปดแต่
อย่าให้มีซื้อข่อยเด้อ
พระเอกที่ได้เขาสากบ่เนาะ
ห้องแปด
ดับงูไม่ได้เลยมือดับ
ห้องแปดกับสีว่าแถวหมอเก้าอ่ะ
ใกล้ๆกันนั่นแหละค่ะแถวๆนั้นตรงเดิมใช่ไหม
ใกล้ๆกันเป็นเดิม
เอาไฟสั่งกาแฟมานี่
พี่ม
แม่พี่หมอน
อ๋อ เอาพัดลมบ่ เงาะ
มันติดกัน
บ่
สิได้กินบ่เนาะ
จะใส่หลายแห้งมันสิไหม้ก่อนสุก
ตอนเด็กๆไม่เข้าใจคำว่าไม่ก่อน
ไม่คน
เมนูเด็ดวันนี้
พอ
ย่างหนูนา
เราค่อยเข้าใจว่าอ๋อไม่ไม่ไป
เอามาลูกว่าพัดลม
ออกได้แค่นั้น
เดี๋ยวเอาค้อนออกก่อน
แล้ววันนี้อีกตัว แล้ววันนี้อีกตัวหนึ่ง ไม่ไม่ไม่ลืมหรอกแต่ว่ามาไม่ทันนอนตื่นสาย แล้วก็ไม่ได้เปิดรังเลย บอกพี่หมอแล้ว
อันนี้ยังเนี่ยเนื้อบ่
โคโค
โคขุน แม่นบ่เบิ่งลองเบิ่ง
แต่ว่ามันก็คือสิบ่แม่นเนื้อแบบเกรดเอดอกอาจจะเป็น
มันเป็นที่
อืมแซ่บอยู่
พวกหนูเช็ดได้แหละแต่ยังขึ้นเมื่อคืนเนี่ยถ้าไม่เช็ดไม่ขึ้นเลยนะ
บ่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ได้แซ่บอยู่
พอนอนโคขุนอร่อยอร่อย
เบย
คนขุนกินโคขุน
เดี๋ยวคนคุณกินพวกคุณ
เดี๋ยวมันสิอิ่มก่อนสิย่างหนูอยู่ครับ
คนนั้นกินไปไหนกันวะ
ย่างหนู
ย่างหนูอยู่ กินหนูอยู่มื้อนี้
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ๋อเดี๋ยวกูไว้กินที่หลังจ้ะ
ย่างหนู
แม่กุ้งกินหนูบ่
บ่
หนูไม่กินหนู
หนูไม่กินหนู
ไม่กินหนูเพราะว่าสามีกินหนู
เพราะสามีกินหนู
กินแต่อันนี้บ่ เออกินแต่อันนั้นบ่ไอ้หนูบ่ แม่กุ้ง กินแต่ไอ้หนูบ่
บ่บ่กิน
บ่กินเลยบ่
หนูไม่กินหนูเพราะว่าสามีหนูกินหนู หนูไม่กินหนูเพราะว่าสามีหนูกินหนูเออก็ถูกแล้ว
พี่เพียวกลัวหนู
เพราะว่าสามีหนูกินหนู
ว่าสามีหนูกินหนู
สามีหนูกลัวหนู กลัวหนูที่เป็นที่เป็นตัวหนูน่ะ ที่แบบแบบ แล่นได้น่ะแบบ
ไกลบ่
ถ้าตัวแดงละย่านอยู่
แกไกลบ่
ย่านย่าน
ขยงไม่ได้ไม่ได้ย่านขยงย่านย่านไปจับมันกัดมือแม่
บอกให้จับกับปอมเอาไปทิ้ง
มันต้องรอคุณ
มันวิ่งเข้ามาในบ้าน
เนี่ย
กลับกลับไปทิ้งแล้วบอกว่าเพียวไปล้าง ล้างทำไม
คุณเอามาให้เต็ม
เพียวเผื่อโดน มันเดินมาเผื่อมันเจอแมงสาบเจอหนู
ใกล้สิเป็นทานแล้วครับ จะได้ย่างแล้ว
<laughs> ผู้ชายอีกอย่างย่านหนูวันนี้แม่ง ทำไมผัวหนูไม่กลัวหนูเลยอะ กลัวหนูกลัวไม่กลัวหนูเลย
กินหนูด้วยใช่ไหม
พวกหนูกินหนูด้วย
อุ้ยแรง
แล้ววันนี้ก็ไปหาหนูแล้วด้วย หนูและอีหนูไม่รู้วันนี้เห็นเห็นแวบๆมาด้วย
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนครับ
โอ้เฮ็ดยังดีเลยพี่กับแม่นั่นล่ะ ปลามีปลาคาร์ฟมีจานแบบ
ฝากพี่น้อง เอฟซี ติดตามหน่อยด้วยครับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน
คือในกรุงเทพเลยอ่ะ
Official ครับ
ห้องน้ำเปิดฮอดไดไอแล้วเปิดเป็นอันทุกวันอ่ะ
นิกกี้เขาก็แม่
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
นอนกันเสีย